มาฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบไม่ต้องแปลไทยนะครับ เราจะไม่ทำแบบนี้นะครับ คือนาฬิกาแปลว่า clock อันนี้ไม่เอานะครับ เราใช้วิธีให้เป็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับภาษาอังกฤษเลยคือ clock อย่างนี้นะครับไม่ต้องมานั่งแบบอันนี้คือนาฬิกาแปลว่า clock ไม่เอานะครับ อันนี้คือ clock โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ จะมีคำศัพท์ทั้งหมด สี่สิบ คำนะครับ เป็นของใกล้ตัวของใช้ใกล้ตัวที่เราเจอทุกวันใช้ทุกวันนะครับ แต่อาจจะไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ จะมีการเล่นทั้งหมด สาม รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยจะเป็นการรู้จักคำศัพท์นะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีชื่ออะไรเรียกยังไงพูดยังไงนะครับ แล้วก็รอบที่สองเนี่ยเป็นการทบทวนนะครับ ให้เราเองสามารถจำคำศัพท์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รอบที่สามเนี่ยเป็นการทดสอบนะครับ ผมจะสลับภาพแบบไม่เรียงตำแหน่งนะครับ ดูว่าเราจำได้หรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ สิ่งแรกครับ What is it? อันนี้ครับที่ใส่ข้อมือครับเรียกว่า watch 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 ต่อมาครับอันนี้ครับ เมื่อกี้เฉลยไปแล้วนะครับ คือ clock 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 อันนี้คือนาฬิกาที่ตามบ้านนะครับ ไม่ใช่ที่ข้อมือนะครับ ถ้าเกิดใส่ข้อมือจะเป็น watch อันนี้จะเป็น clock นะครับ ต่อมาครับ What is it? อ่า คนไทยเรียกว่าอะไรครับ notebook ใช่ไหมครับ ฝรั่งเรียกว่า laptop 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 คำว่า lap แปลว่าตักนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็มันถูกสร้างมาเพื่อใช้แบบพกพาใช่ไหมครับ ไม่ต้องวางบนโต๊ะ สามารถวางบนตักได้นะครับทำงานบนตักได้ก็เรียกว่า laptop หรือว่าบนตักนั่นเองนะครับ laptop อันนี้ครับ เรียกว่า notebook notebook อันนี้ก็เพื่อฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้คำว่า notebook กับสมุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ laptop เนี่ยก็เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ แต่คนไทยเรียกว่าอันนี้คือโน้ตบุ๊กอันนั้นก็โน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับ มันจะงงได้นะครับ อันนี้ก็คือโน้ตบุ๊กนะครับ สมุดจดนั่นเองโน้ตบุ๊กอันนี้ครับมีดโกนครับ What is it? Razor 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 What is it? ที่ตัดเล็บครับคือ nail clippers nail clippers nail clippers What is it? อันนี้เป็นเทปแบบเหนียวๆนะครับ เทปผ้าอย่างเงี้ยเรียกว่า duct tape duct tape ไม่ใช่เป็ดนะครับ duct tape duct tape duct tape บางคนก็เรียกว่าแล็กซีนใช่ไหมครับอ่า duct tape duct tape ต่อมาครับ อันนี้ครับเป็นที่จ่ายเทปกาวครับ เรียกว่า tape dispenser tape dispenser คำนี้ครับ dispenser ก็คือเครื่องนี้เองนะครับ เครื่องจ่ายเทปเนี่ยเรียกว่า tape dispenser tape dispenser เน้นที่เป็นนะครับ dispenser ต่อมาครับ What is it? ใช้เปิดขวดครับ เรียกว่า Bottle opener bottle opener bottle opener อันนี้ครับใช้หยิบจับของร้อนครับ เรียกว่า oven mitt oven ก็แปลว่าเตาอบนะครับ oven mitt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  What is it ที่ใช้กลิ้งแป้งให้เป็นแผ่นๆนะครับ เรียกว่า rolling pin rolling pin rolling pin อันนี้ครับที่ขูดชีสนะครับ เรียกว่า grater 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 อันนี้คือ grater นะครับ What is it คนไทยเรียกว่าตะหลิวนะครับ ฝรั่งเรียกว่า spatula spatula อ่านว่า spatula spatula ไม่ใช่ spatula นะครับ spatula spatula What is it อันนี้น่าจะเป็นทัพพีนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ladle ladle นั่นที่พยางค์แรกนะครับ ladle ladle What is it ที่ตีไข่ครับ เรียกว่า whisk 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 มีเสียงสึแล้วก็คึนะครับ whisk whisk ต่อมาครับ ถ้วยตวงครับ What is it Measuring cup measuring cup measuring cup measuring cup What is it ช้อนตวงครับ ใช้คู่กับถ้วยตวงเมื่อกี้เรียกว่า measuring spoon measuring spoon measuring spoon ต่อมาครับ What is it ใช้เปิดกระป๋องครับ เรียกว่า can opener can can ก็คือกระป๋องใช่ไหม opener ก็คือที่เปิดนะครับ can opener can opener What is it อันนี้เป็นที่กรองนะครับ ที่กรองต่างๆนะครับ แบบมีด้ามจับแบบนี้เรียกว่า strainer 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 อันนี้ครับ เป็นที่กรองเหมือนกันแต่ว่าแบบตั้งได้นะครับ กลมๆทรงแบบนี้เรียกว่า colander colander เน้นที่พยางค์แรกนะครับ colander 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 หรือว่ากระชอนใช่ไหมอ่า colander นะครับ What is it ปฏิทินครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอ่าอ่านว่า calendar นะครับ คล้ายๆกับคำเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เป็น call ใช่ไหม อันนี้เป็น cal นะครับ calendar ไม่ใช่ calendar นะครับ มันชอบเขียนแบบนี้นะภาษาอังกฤษนะครับ D A R แต่ไม่ได้อ่านว่า da นะครับ ไม่ใช่ calendar นะครับ อ่านว่า calendar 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 ต่อมาครับ What is it นาฬิกาใช้จับเวลาครับ เรียกว่า timer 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 What is it เป็นสนามหญ้านะครับ ทุกบ้านก็น่าจะมีนะครับ เรียกว่า lawn lawn L A W N lawn lawn อันนี้ครับ ใช้คู่กับ lawn ครับ เรียกว่า Lawn mower lawn mower lawn mower เน้นที่ mow นะครับ lawn mower lawn mower ก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับ What is it? สายยางครับ ใช้กับ lawn เหมือนกันครับ เรียกว่า hose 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 ไม่ใช่ hose นะครับ hose hose อันนี้ครับ What is it? ใช้รดน้ำครับ เรียกว่า watering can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  อันนี้ครับ What is it? ภาษาไทยก็น่าจะเป็นพลั่วใช่ไหมครับ อันนี้คือ shovel อ่านว่า shovel นะครับ shovel ไม่ใช่ shovel นะครับ shovel shovel อันนี้คือ shovel shovel What is it? ต่อมาครับ อันนี้กรรไกรใช้ตัดกิ่งไม้ครับ เล็มกิ่งไม้เรียกว่า pruning shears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  นะครับ กรรไกรหน้าตาแบบนี้นะครับ เรียกว่า pruning shears What is it? อันนี้คือแปลงผักนะครับ ใช้ปลูกผักนะครับ เรียกว่า vegetable plot vegetable ไม่ใช่ vegetable นะครับนะไม่ใช่ we get table ด้วยนะครับ อ่านว่า vegetable เน้นที่ veg นะครับ vegetable plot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  What is it? อันนี้ก็เป็นกระถางใส่ต้นไม้นะครับ เรียกว่า flower pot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  ต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นกระถางเหมือนกันแต่ว่าขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ ใส่ได้หลายต้นเลย เรียกว่า planter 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 สิ่งนี้นะครับ planter What is it? อันนี้เป็นปุ๋ยนะครับ ใส่ต้นไม้นะครับ เรียกว่า fertilizer fertilizer เน้นที่ fer นะครับ fertilizer fertilizer ต่อมาครับ อันนี้เป็นเมล็ดพืชนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า seeds อ่า ก็มีมาหลายมาหลายเมล็ดนะครับ ก็เติม s นะครับ seeds seeds What is it? อันนี้คือเปลนะครับ ที่คุณลุงกำลังนอนแสนสบายนะครับ เรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่า hammock hammock ไม่ใช่ hammock นะครับ hammock hammock สิ่งนี้เรียกว่า hammock What is it? ทุกคนต้องมีนะครับ ทุกบ้านต้องมีนะครับ กดกริ่งหน้าบ้านแบบนี้เรียกว่า doorbell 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 ก็คือกริ่งที่ประตูนั่นเองนะครับ doorbell doorbell อันนี้ครับ ตู้จดหมายนะครับ What is it? Mailbox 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 อันนี้คือรั้วนะครับ รั้วบ้านนะครับ ฝรั่งก็ไม่ค่อยสร้างเหมือนเราใช่ไหมไม่ใช่รั้วปูนนะครับ มักจะเป็นรั้วไม้แบบนี้นะครับ เรียกว่า fence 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 อันนี้ครับ ประตูรั้วครับอ่าไม่ใช่ door นะครับ เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า gate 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 ต่อไปครับ อันนี้นะครับ หมายถึงว่าใช้จอดรถนะครับ แบบมีที่ปิดเป็นที่เป็นทางแบบนี้นะครับ เรียกว่า garage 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 หรือว่าโรงจอดรถนั่นเองนะครับ garage อันนี้ครับออยู่หน้า garage ครับ เป็นทางขับรถเข้าบ้านนะครับ ระหว่างถนนใหญ่กับบ้านเรานะครับ เรียกว่า driveway driveway บางคนก็อาจจะไม่มี garage นะครับ ก็อาจจะเป็น driveway เลยนะครับ คือเข้ามาก็จอดเลยนะครับ driveway ก็คือตรงนี้นะครับ ทางเข้าระหว่างบ้านกับถนนนะครับ เรียกว่า driveway โอเคครับ ผ่านไปแล้ว สี่สิบ คำครับ พอจำได้ไหมครับ รอบที่สองนะครับ จะให้ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าแต่ละคำเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลองฝึกพูดฝึกอ่านตามนะครับ พร้อมแล้วไปครับ What is it? Watch watch watch. What is it? Clock clock clock. What is it? Laptop laptop laptop. What is it? Notebook notebook notebook. What is it? Razor razor razor. What is it? Nail clippers nail clippers nail clippers. What is it? Duct tape duct tape duct tape duct tape. What is it? Tape dispenser tape dispenser tape dispenser. What is it? Bottle opener bottle opener bottle opener. What is it? Oven mitt oven mitt oven mitt oven mitt. What is it? Rolling pin rolling pin rolling pin. What is it? Gray grater grater grater. What is it? Spatula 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 spatula. What is it? Ladle ladle ladle. What is it? Whisk whisk whisk. What is it? Measuring cup measuring cup measuring cup. What is it? Measuring spoon measuring spoon measuring spoon. What is it? Can opener can opener can opener. What is it? Strainer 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 strainer. What is it?
Colander, colander, colander. What is it? Calendar, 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 calendar. What is it? Timer, timer, timer. What is it? Lawn, lawn. What is it? Lawnmower, lawnmower, lawnmower. What is it? Hose, hose, hose. What is it? Watering can, watering can, watering can. What is it? Shovel, shovel, shovel. What is it? Pruning shears, pruning shears, pruning shears, pruning shears. What is it? Vegetable plot, vegetable plot, vegetable plot, vegetable plot. What is it? Flower pot, flower pot, flower pot. What is it? Planter, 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 planter. What is it? Fertilizer, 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 fertilizer. What is it? Seeds, seeds, seeds. What is it? Ham, hammock, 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 hammock. What is it? Door, doorbell, doorbell, doorbell. What is it? Mail box, mailbox, mailbox, mailbox. What is it? Fence, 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 fence. What is it? Gate, gate, gate. What is it? Garage ที่พยางค์หลังนะครับ garage garage garage. What is it? ด้านนอก garage เรียกว่า driveway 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 โอเคครับ ผ่านไปอีกหนึ่งรอบนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ จะเป็นการทดสอบนะครับ ผมจะสลับภาพแบบไม่เรียงตำแหน่งนะครับ ดูว่าเราจำได้หรือเปล่านะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยเรียกว่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปทดสอบกันครับ อันนี้คืออะไรครับ What is it? Hammock, hammock, hammock. What is it? Gray, grater, grater, grater. What is it? ข้างในนี้นะครับ อ่านว่า garage, garage, garage. อันนี้ครับ What is it? Spatula, spatula, spatula. What is it? Seats, seats, seats. What is it? Ladle, ladle, ladle. What is it?
Vegetable plot, vegetable plot, vegetable plot, vegetable plot. What is it? Fer fertilizer, fertilizer, fertilizer. What is it? Whisk, whisk, whisk. What is it? Measuring spoon, measuring spoon, measuring spoon. What is it? Oven mitt, oven mitt, oven mitt, oven mitt. What is it? Mailbox, mailbox, mailbox. What is it? Can opener, can opener, can opener. What is it? Call, colander, colander, colander. What is it? Watering can, watering can, watering can. What is it? Fence, fence, fence. What is it? Measuring cup, measuring cup, measuring cup. What is it? Calendar, calendar, calendar. ไม่ใช่ calendar นะครับ Calendar, calendar. What is it? Clock, clock, clock. What is it? Notebook, notebook, notebook. What is it? Gate, gate, gate. What is it? Razor, razor, razor. What is it? Duct tape, duct tape, duct tape, duct tape. What is it? Lawn, lawn, lawn. What is it? Strainer, strainer, strainer. What is it? Planter, planter, planter. What is it? Tape dispenser, tape dispenser, tape dispenser, tape dispenser. What is it? Lawn mower, lawn mower, lawn mower, lawn mower. What is it? Rolling pin, rolling pin, rolling pin. What is it? Hose, hose, hose. What is it? Driveway, driveway, driveway. What is it? Shovel, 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 shovel. What is it? Watch, watch, watch. What is it? Pruning shears, pruning shears, pruning shears, pruning shears. What is it?
Flower pot, flower pot, flower pot. What is it? Laptop, laptop, laptop. What is it? Nail clippers, nail clippers, nail clippers. What is it? Doorbell, doorbell, doorbell. What is it? Bottle opener, bottle opener, bottle opener. What is it? Timer, timer, timer. เป็นยังไงบ้างครับ พอจำคำศัพท์ได้บ้างไหมครับ วันนี้มีทั้งหมด สี่สิบ คำนะครับ ใครดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี นี้เนี่ย จะได้คำศัพท์ไปแล้ว สองร้อย คำเต็มๆนะครับ จำไม่ได้หรือว่าลืมเนี่ยไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้ใช้ทุกวันก็ลืมได้นะครับ สามารถกลับไปทบทวนใหม่ได้นะครับ เผื่อว่าเราลืมบางคำไปแล้ว หรืออาจจะจำไม่ได้ว่าเอ้ยคำนี้มันอ่านยังไงนะ ก็กลับไปดูซ้ำได้นะครับ โอเค การบ้านหนึ่งข้อนะครับ สิ่งนี้ครับเรียกว่าอะไรครับ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะครับ เรียกว่าอะไรพิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ Answer in English in the comment ผมจะไปตอบแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ